สวัสดีครับ ผม สวัสดีค่ะนะครับคอลัมนิสต์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลอาจจะไม่เยอะแต่ก็มีความน่าติดตามสนใจเหมือนเช่นเดิมนะครับผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในฟุตบอลลีกยุโรปทั้งซูเปอร์ลีกตุรกีและลาลีกาสเปนอย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club สามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ซุปเปอร์ลีกตุรกีนะครับเป็นเกมระหว่างคอนยาสปอร์พบกับเฟเดบาเช่
เชียร์ให้ครบจบทุกลีก
ฟอร์มการเล่นช่วงหลังคอนยาสปอร์อาจจะดูดีขึ้นมานะครับแต่ภาพรวมตั้งแต่เปิดฤดูกาลต้องบอกนะครับว่าคอนยาสปอร์ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับนักเตะดูกันไม่ค่อยนิ่งนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นแกว่งไปมาวันนี้รับมือกับทางรองจ่าฝูงเฟเดบาเช่นะครับของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่ซึ่งฟอร์มการเล่นอาจจะหลุดไปช่วงหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้กลับมาดีมั่นใจสี่นัดหลังสุดพวกเขาชนะได้สามเสมอหนึ่งเกมนะครับและแท็กติกการเล่นพอปรับจาก สี่ สาม สาม มาเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง ต้องบอกนะครับว่าตอบโจทย์ลงตัวมากขึ้นเกมรับมีความเหนียวแน่นยืนระยะได้ดีนะครับแล้วก็แนวลุกวางดูซานทาดิตคอยยืนปั้นเกมและคู่กองหน้าใช้เอดินเชโกจับคู่กับยูเซฟเอนเนเซรีซึ่งต้องบอกนะครับว่าทำให้เกมลุกเนี่ยดูหวือหวาหวังผลได้มากขึ้นนะครับแม้จะมาเยือนนะครับแต่ดูแล้วชั่วโมงนี้เฟเดบาเช่กลับมาลงตัวยืนระยะได้ดีกว่าและสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถต่อยอดความมั่นใจด้วยการบุกมาเอาชนะได้และมีรุ้นยิงขาดเชียร์เฟเดบาเช่นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับเป็นเกมระหว่างเรอัลโซเซียดาดเปิดบ้านพบบียาเรอัล
เชียร์ให้ครบจบทุกลีก
ผลงานของทัพราเรอัลของกุนซืออิมานอลอักวาซิลภาพรวมตกลงไปเยอะนะครับเกมรุกไม่ดุและเห็นชัดนะครับว่าบรรดาแกนหลักอย่างมิเกลโอยาซาบาลทาเคฟูสะคูโบและมาตินซูบิเบนดี้ฟอร์มการเล่นไม่นิ่งนะครับสภาพร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์เจอกับทางบียาเรอัลของกุนซือมาเซริโนกาเซียโตเราซึ่งภาพรวมต้องบอกนะครับว่าแท็กติกการเล่น สี่ สี่ สอง ค่อนข้างลงตัวนะครับแม้วันนี้พวกเขาจะขาดเยเรมี่ ปีโน่ที่ติดโทษแบนนะครับแต่ที่มีอยู่อย่างเทียโน บาการี เคราด โมเรโน และอเล็กบาเอนาถือว่าเป็นทีเด็ดเกมลุกที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ เพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วผมมองว่าสูสีทันกันเป็นบอลสามหน้านะครับ โจทย์เปิดมาให้เจ้าถิ่นคมจำเป็นต้องเอาชนะเชียร์ทางเรือดำน้ำสีเหลืองนะครับ เชื่อว่ามีดีพอจะบุกมาเอาหนึ่งแต้มกลับออกไปได้เชียร์บียาเรอัลนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลลีกยุโรปคืนวันจันทร์นะครับเชียร์เฟเนบาเช่และบียาเรอัลทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับเฮงๆว่ารวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle.